ข้อความจากไพ่ Spiritual สำหรับคนที่พบเจอคลิปนี้ Physical Touch ค่ะ รู้ไหมมีใครบางคนอยากจะกอด อยากกอดเธอจะแย่อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไพ่ใบที่สองก็คือ Travel ค่ะ เธอควรหาเวลาไปเที่ยวบ้าง แล้วก็ใบที่สามนะคะ ไม่ต้องสงสัยเลย เขาคือคู่แท้ของของเธอ soulmate นะคะ ในกรณีนี้นะคะ ไพ่ออกมาแนะนำค่ะ ว่าถ้าตอนนี้เนี่ยคุณหมกมุ่นในเรื่องของการงาน หรือว่า ยุ่งวุ่นวายอยู่กับในเรื่องของการงาน ไพ่ออกมาแนะนำออกมาแนะนำค่ะว่าควรหาเวลาไปเที่ยวบ้าง การที่เรา หาเวลาออกไปเที่ยวนะคะ มันคือการเป็นเป็นหนึ่งในการเติมพลังงานบวกให้กับชีวิต เมื่อไหร่ที่เรามีพลังงานบวกมากขึ้นนะคะ ในในในเรื่องของการใช้ชีวิตเนี่ย มันจะทำให้เรามี energy หรือว่ามีพลังนะคะ ที่จะเดินหน้าต่อในชีวิตนะคะ แล้วก็ soulmate ค่ะ ไพ่ออกมาบอกว่าคนที่คุณนึกถึงอยู่ หรือว่าคนที่คุณคุณนึกถึงในตอนนี้นะคะ เขาคือ soulmate หรือว่าเขาคือเนื้อคู่ของคุณนั่นเองค่ะ แล้วก็ physical touch ก็คือว่ามีใครบางคนค่ะ อยากกอดคุณจะแย่อยู่แล้ว หมายถึงว่ามีใครบางคนค่ะ คิดถึงคุณ แล้วก็อยากจะกอดคุณ แต่ว่าแอมไม่แน่ใจนะคะ ว่ามันเกิดจากการที่คุณห่างกันหรือเปล่า แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือว่าเขารู้สึกค่ะ ว่าเขาอยากจะกอดคุณมากๆนะคะ